โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตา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 ยอยู่ไหนอ่ะโอ๊ยแย่แน่แน่แน่โอ๊ยอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยอยู่ไหนอ่ะ
ทำอะไรของแกยายฝ้าย
โอ๊ย หนูกำลังหาของอยู่อ่ะ
พี่ช่วยหาไหม
ก็ดีพี่เอกมาช่วยกันหาเลยเร็วๆเลย
เออแกหาอะไรของแก
หนูกำลังหารายงานอยู่อ่ะต้องเอาไปส่งอาจารย์ออยวันนี้แล้วอ่ะ
แล้ว แกไปหาตรงนั้นมันจะเจอไหมน่ะ
เออ จริงด้วยนะ
แล้ว รายงานแกมันเป็นแบบไหน
หนู จำไม่ได้
แล้ว หัวข้อรายงานมันชื่ออะไร
หนู จำไม่ได้อ่ะ
แล้ว หน้าตามันเป็นยังไง
มันก็คงจะมีหูสองข้างตาสองตาจมูกปากพี่เอก
เอ้า พี่ก็ถามดีๆจะได้ช่วยหาถูกจะได้รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง เผื่อมันจะใส่แว่นด้วย แล้วตกลงหน้าตามันเป็นยังไงอะ
ก็หนูจำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยอะไร รายงานของแกแท้ๆแกจะจำไม่ได้เลยเหรอว่ามันหัวข้ออะไรหน้าตามันเป็นยังไง
มันก็ หน้าตาเป็น สี่เหลี่ยม แบบนี้ แล้วก็หนา ประมาณนี้
บอกรูปพรรณสันฐานมาขนาดนี้จะรู้เนี่ย เอางี้ เดี๋ยวเราไปแจ้งความกันก่อนดีกว่า
อย่ามามุกไม่ขำ
พี่ก็แค่อยากให้แกหายเครียด
มันไม่เครียดไม่ได้แล้วพี่เอกเพราะว่าหนูอะต้องเอาไปส่งอาจารย์ออตอนบ่ายโมงนี้แล้ว
บ่ายโมง นี่มันเพิ่งจะ8 โมงกว่าเองแกค่อยๆหาไปก็ได้จะเครียดทำไมเนี่ย
มันไม่เครียดไม่ได้แล้วพี่เอกเพราะว่าหนูอะมีสอบตอน9 โมงแล้วพอตอนเที่ยงใช่ไหมพอหนูสอบเสร็จอะหนูก็ต้องเอาไปส่งอาจารย์ออสให้ทันบ่ายโมงไม่งั้นหนูก็ติด F แน่นอนอะ โอ๊ย จะไม่เครียดได้ไงเล่า
แล้ว ถ้ามันสำคัญขนาดนี้แล้วไงแกจำไม่ได้เลยเหรอว่ามันหัวข้ออะไรหน้าตามันเป็นยังไง
ก็เพราะว่ามันสำคัญมากนี่ไงพี่เอกหนูจำได้นะว่าอาจารย์ออสแกสั่งรายงานเนี้ยตอนต้นเทอมแล้วหนูก็รีบทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยอาจารย์ออสแกสั่งตอนเที่ยงนะบ่าย 3ก็ทำเสร็จแล้ว
จำได้ซะขนาดนั้นแต่ดันจำไม่ได้ว่าทำเรื่องอะไร เจริญแล้วน้องฉัน
ก็มันตั้งนานแล้วนี่นาใครจะไปจำได้เล่า
งั้นแกก็ หาต่อไปแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
พี่เอกจะไปไหนอะ
พี่มีนัดไปรับบีฟงานลูกค้าตอน9:30 นเนี่ย
งานอะไรอะ
ไม่แน่ใจเหมือนจะเป็นสปอตโฆษณาอะไรเงี้ยมั้ง
ฮัลโหล
แกนี่มัน8 โมงกว่าแล้วนะ แกอย่าลืมสิว่าเรามีสอบตอน9 โมง แล้ววิชานี้คะแนนเก็บแกกับฉันก็ไม่ดีด้วย แกต้องมาสอบนะ ห้ามโดดเด็ดขาด ที่สำคัญนะแก ฉันยังไม่ได้อ่านเลยสักตัว แกต้องมาติวให้ฉันก่อนนะ รีบมาด้วย
ฉันก็ยังไม่ได้อ่าน เลยสักตัว เหมือนกัน
แล้ว พี่ไปได้ยัง
ยัง พี่เอกยังไปไหนไม่ได้แล้วก็ห้ามไปไหนด้วย รอแป๊บหนึ่ง นี่เป็นหนังสือที่ใช้เรียนในวิชาอาจารย์อวิชานี้ทั้งหมด
แล้ว
พี่เอกทำให้หนูหน่อยสิ
ประตูอยู่นู่นแล้วเดี๋ยวพี่ไปก่อนละกันนะ
พี่เอกนะช่วยน้องหน่อยนะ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 ช่วยน้องทำหน่อยนะพี่เอกนะ
เอ้ย งานใครงานมันดิ
แหมที่งานของยายนู่นน่ะยังช่วย แล้วพองานของน้องตัวเองอ่ะไม่ช่วยนะ ใช่สิ หนูอ่ะมันไม่สวย มันไม่น่ารักอ่ะ พี่เอกไม่รักหนูแล้วอ่ะ พี่เอกใจร้าย หนูจะฟ้องแม่
อ่า โอเค ต้องทำไง
พี่เอกน่ารักที่สุดเลย นี่ไงมันไม่ยากเลยนะ ในเมื่อเราอ่ะไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นรายงานเรื่องอะไร เราก็ ทำมันไปทั้งหมดเลยละกัน
ทั้งหมด นี่เลยเหรอ
ใช่ แต่ว่ามันไม่ยากเลยนะ ก็แค่ก๊อปก๊อปแปะแปะเอาแบบแค่พอมีส่งก็พออ่ะ
ก็แปะแปะ ไม่แค่ละมั้ง
โอ้หนูรู้ว่าพี่เอกอะทำได้อยู่แล้ว ใช่ไหม นะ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  เดี๋ยวหนูจะโทรบอกอีกทีละกันนะว่าให้เอาไปให้ที่ไหน ไปสอบแล้วนะ บ๊ายบาย
อ่ะ ก็แปะแปะเลย แล้วงานนะ สปอร์ตอะ โอเค แค่ก๊อบก๊อบแปะแปะใช่ไหม ได้ก๊อบก๊อบแปะแปะก๊อบก๊อบแปะแปะ เฮ้ นี่ แค่มีส่งใช่ไหมโอเค